คำศัพท์ภาษาเกาหลี ในชีวิตประจำวัน
볼펜,
ปากกาลูกลื่น
휴식,
ตัวหยุด
서류 가방,
กระเป๋าเอกสาร
색연필,
ดินสอสี
회의,
การประชุม
회의실,
ห้องประชุม
복사,
สำเนา
명부,
ไดเรกทอรี
파일,
แฟ้มข้อมูล
서류 캐비닛,
ตู้เก็บเอกสาร
만년필,
ปากกาหมึกซึม
서류 받침,
ถาดจดหมาย
매직펜,
ปากกามาร์กเกอร์
노트북,
สมุดบันทึก
메모장,
กระดาษจดบันทึก
사무실,
สำนักงาน
사무실 의자,
เก้าอี้สำนักงาน
초과 근무,
การทำงานล่วงเวลา
종이 클립,
คลิปหนีบกระดาษ
연필,
ดินสอ
펀치,
ที่เจาะรู
금고,
ตู้เซฟ
깎는 기구,
ที่เหลาดินสอ
잘게 썬 종이,
กระดาษฝอย
파쇄기,
เครื่องทำลายเอกสาร
나선철,
เข้าสันแบบเกลียว
스테이플,
ลวดเย็บกระดาษ
스테이플러,
เครื่องเย็บกระดาษ
타자기,
เครื่องพิมพ์ดีด
작업 공간,
เวิร์กสเตชัน
알코올,
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
맥주,
เบียร์
맥주병,
ขวดเบียร์
뚜껑,
คาปูชิโน่
카푸치노,
คาปูชิโน่
샴페인,
แชมเปญ
샴페인 글라스,
แก้วแชมเปญ
칵테일,
ค็อกเทล
커피,
กาแฟ
코르크,
จุกก๊อก
코르크 마개뽑이,
เกลียวเปิดจุกก๊อก
과일 주스,
น้ำผลไม้
깔때기,
ช่องทาง
각 얼음,
ก้อนน้ำแข็ง
주전자,
เหยือก
주전자,
กาต้มน้ำ
주류,
สุรา
우유,
นม
머그잔.
แก้ว
오렌지 주스.
น้ำส้ม
주전자.
เหยือก
플라스틱 컵.
ถ้วยพลาสติก
레드 와인.
ไวน์แดง
빨대.
ฟาง
차.
ชา
차 주전자.
กาน้ำชา
보온병.
ขวดร้อน
갈증.
กระหาย
물.
น้ำ
위스키.
วิสกี้
화이트 와인.
ไวน์ขาว
와인.
ไวน์
나이.
อายุ
이모.
ป้า
아기.
ทารก
베이비시터.
เลี้ยง
소년.
เด็กผู้ชาย
형제.
พี่ชาย
아이.
เด็ก
부부.
คู่สมรส
딸.
ลูกสาว
이혼.
การหย่าร้าง
배아.
ตัวอ่อน
약혼.
มั่น
대가족,
ครอบครัวขยาย
가족,
ครอบครัว
바람둥이,
เจ้าชู้
신사,
สุภาพบุรุษ
소녀,
หญิงสาว
여자친구,
แฟนสาว
손녀,
หลานสาว
할아버지,
คุณปู่
할머니,
ยาย
할머니,
ยาย
조부모,
ปู่ย่าตายาย
손자,
หลานชาย
신랑,
เจ้าบ่าว
그룹,
กลุ่ม
도우미,
ผู้ช่วย
유아,
ทารก
숙녀,
สุภาพสตรี
청혼,
ขอแต่งงาน
결혼,
แต่งงาน
어머니,
แม่
낮잠,
งีบ
이웃,
เพื่อนบ้าน
신혼부부,
คู่แต่งงานใหม่
쌍,
คู่
부모,
พ่อแม่ผู้ปกครอง
파트너.
พันธมิตร